อันนี้ตัวอะไรเอ่ย จะเป็นลูกเขียดหรือลูกกบไม่แน่ใจ คงไม่ใช่ลูกอึ่งอ่างแน่นอนนะครับ ผมจะพยายามขยายให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้เพื่อนได้ชม ขยายได้แค่นี้นะครับ สายตาไม่ค่อยดีมองยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ แต่ไม่น่าจะเป็นลูกอึ่งอ่างนะครับ น่าจะเป็นลูกเขียดหรือลูกกบ เพื่อนๆช่วยสังเกตดูว่ามันเป็นลูกกบหรือลูกเขียดกันแน่ คงไม่ใช่ลูกอึ่งอ่าง เพราะว่ารูปร่างของมันไม่เหมือนอึ่งอ่างเลยนะครับ รูปร่างของอึ่งอ่างจะต่างจากกบกับเขียดมากนะครับ ถ้าอยู่ในเมืองก็คงไม่ค่อยรู้จักสัตว์เหล่านี้ กบเขียดพวกนี้ แต่ถ้าอยู่บ้านนอกก็คงเห็นบ่อยนะครับ ผมเองอยู่ในบ้านนอกเห็นลูกกบลูกเขียดลูกอึ่งอ่างมากมายนะครับ ในช่วงนี้กลางวันไม่ค่อยเห็นแต่กลางคืนหรือตอนเช้าๆลูกอึ่งอ่างรูปร่างก็จะแตกต่างจากลูกกบลูกเขียดมากนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ